Day ในพนมเปญจ้ะ อี พี หนึ่ง เพราะเราจะอยู่หลายวัน นี่ฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนอยู่แถวคลองถมเลยปะ ฮาวอ่ะ ไม่จะเดินยังไง <laughs> โผนก่อนแล้ว
My phone is there.
แต่ว่ามาที่นี่นะคะ ก็มีเตือนหลายเรื่องเรื่องแบบการขโมยกระเป๋าแบงค์ปลอมอะไรอย่างเงี้ยเออโดนมันคิดค่าปั่นแห้ง สามพัน และคิดค่าซักจาก สี่พัน มันคิดเป็น ห้าพัน <laughs> Scam เหรอ
Scam error. <laughs> Scam everything.
Scam โดนหลอกอีกแล้วพี่หมีมึงโดนอีกแล้วฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอแพทอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ เราจะไปต่างประเทศกันอีกแล้วทุกคน รอบนี้นะคะแทบจะไปที่ประเทศกัมพูชานะคะ ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกนะแทบไม่เคยไปเลยทุกคน แทบอยากรู้ว่าพนมเปญยังไง แล้วเราจะพาไปเที่ยวเสียมราฐนะคะ ที่มีนครวัดทุกคน เออ ฉันอยากรู้ว่าจะอลังการงานสร้างแค่ไหนนะคะ ซึ่งทริปนี้เราก็ไปกับพี่หมี โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันที่กัมพูชากันเลยค่ะถึงแล้วจ้า เราจะมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ครั้งนี้จะรอดไหม เอาจริงปะ ก่อนมากลัวนะ <laughs> เพราะว่าแทบมาตกกับตรงกับวันที่เขารบกันก่อนหน้านี้ประมาณวันสองวัน คือฉันก็ไม่รู้ไง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทริปนี้จะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ อ่ะ เอาไปก่อนเลยจ้า เดี๋ยวไปเอากระเป๋าค่ะ ยังไง มา let's go หาที่แลกแบงก์ก่อนนะคะ เพราะว่ามีแต่แบงก์ใหญ่ สนามบินสวยอยู่นะ แต่แปลก คือให้คนมายืนรอ สมมติเดินออกมารับกระเป๋าแล้วคือออกมาร้อนเลยตอนนี้นะคะ อยู่ที่ Burger King มาแวะกินจ้า หญิง fifty ดอลลาร์ and <laughs>
Okay, take it. I will
โอ้ค่ะ thank you เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ที่นี่เขาแบงค์ปลอมเยอะมาก มาดูกันว่ารอดไหม หญิงแล้วรู้ป้าที่ตลกคืออะไร ที่ตลกคือฉันต้องพกอันนี้เว้ย มันคือปากกาเช็คเงินดอลลาร์นะคะ แต่มันเช็คเงินกัมพูชาแล้วมันแบบไม่รู้ว่าเช็คแล้วเป็นยังไง
You're gonna laugh at me when I show it to you.
<laughs> บ้า
I didn't even pay attention.
Two you have two ไม่ใช่เหรอ
Yes, and some Cambodian, but Cambodian I throw.
โอเค โอเค ทุกคนเดี๋ยวขอกินก่อนนะคะ ขึ้น Grab มาแล้วนะคะ ซึ่งจากเนี้ยไปเข้าไปในตัวเมืองเนี่ยจะประมาณ สามร้อย กว่าบาททุกคน ก็ไม่ได้ถูกนะ จริงๆ ประเทศนี้ของไม่ได้ถูกนะจ๊ะใครว่าถูกเมื่อกี้กินไก่ไป สี่ ชิ้นใช่ปะเหมือน chicken wing อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสอง ดอลลาร์ ก็ ร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะ แต่ว่าแนะนำเพื่อนบอกว่าให้มาแตกแบงก์ก่อน ต้องหาร้านแตกแบงก์ให้ได้ใน airport เพราะว่าแบงก์ปลอมมันเยอะนะ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองนะคะ ไปเช็คอินโรงแรมก่อน แล้วเดี๋ยวจะเดินเล่นในเมืองนะจ๊ะ รถที่นี่ค่อนข้างติดเลยนะคะทุกคน อุ๊ยหญิง ตรงนี้สวยมาก ตึกแบบดูสะอาดสะอ้านมาก Office of the Council Minister ตรงนี้น่าจะเป็นพวกที่แบบแถวราชดำเนินที่มีแบบของทางการเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย Cambodian Commercial Bank เมื่อกี้เห็นไหม มันคือ Cambodian Commercial Bank ใช่ไหมทุกคน แต่ตาเหมือนบัวหลวงเลย ทุกอย่าง Maybe we gonna do rock paper scissors and who
No, I'm not eat.
who lose gonna eat chicken feet เนาะ
No, I'm not eat.
เราสองคนไม่กิน
Okay, we will play. But then I will decide if we're gonna play more.
<laughs> เหี้ยขี้โกง นางบอกว่าเราจะลองเล่นกันแล้วเล่นกันไปสักตาสองตาแล้วนางจะตัดสินใจว่าจะเล่นต่อไหม เราเราสองคนไม่กินเท้าไก่ใช่ปะก็เลยคิดคิดกันว่า เออทำไมเราไม่ลอง ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลองเป่ายิงฉุบแล้วกินคนแพ้กิน อ่ะโอเค ตรงนี้นะคะ ก็คงใกล้ๆถึงโรงแรมละ เดี๋ยวเราลงโรงแรมกันนะคะ วันนี้ครับพักที่โกลพาร์คนะคะ ดูไปพี่หมีอะมันเป็นคนที่ชอบพูดแบบ nonsense มากๆ
Huh?
ไหน you gonna catch a fish for me เหรอ
Yeah, so I can cook.
จะจับปลาคาร์ฟให้ฉันทอด กระเป๋านางมีนี่ ให้ดู นางอยากอวดนะค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวห้องนิดหน่อยนะคะ เราเดี๋ยวจะขอพักผ่อนนะคะ ห้องไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ราคาก็คือไม่ได้แพงเลย ก็เห็นเมืองนิดหน่อย ราคาอยู่ประมาณพันสองเกือบพันสามนะคะ ห้องน้ำคือแบบไฟสวยมาก shower ใหญ่ เลิศอ่าโอเค เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันจ้า นี่คือชั้นบนของโรงแรมนะคะ ก็จะเห็นวิวเมืองแบบพนมเปญช่ำๆได้เลยทุกคน สวยไหม ขึ้นตุกตุกคันเล็กกระจิ้วนะครับพี่หมี ปกติอยู่ไทยนะฮะนางบอกว่าไม่ค่อยร้อน เพราะว่าอยู่ห้องแอร์ตลอดไงอยู่ที่นี่กัมพูชาบอกว่าร้อน มีพัดลมส่วนตัวด้วยนะ ฮึ อ่า โอ้วันนี้ก็สวยนะ อันนี้ชื่อวัดอูนาลม Monastery นะคะ สวยมาก อุณาลม พี่หมีจะร้อนนะฮะ ต้องพลอยพัดให้ตลอด <laughs> จะเดินไปดูวัดนะจ๊ะ พี่หมีจ่ายรถผ่านแอปไปแล้วใช่ไหม แล้วเขาบอกแล้วขอเปลี่ยน location เขาบอกว่าสองสองดอลลาร์ คือเราจ่ายไปแล้วแล้วคือจ่ายไกลด้วย เราก็เลยอ่ะเปลี่ยน location ละกันก็จ่ายเท่านี้ <laughs> พี่หมี บอกโดน scam เหรอ
Honestly, we paid less.
สรุปนางก็คือได้เงินน้อยกว่า เรียกตอนแรกอีก ฉันงง แต่ว่ามาที่นี่นะคะ ก็มีเตือนหลายเรื่องเรื่องแบบการขโมยกระเป๋า แบงค์ปลอมอะไรอย่างเงี้ย เออ โดน ที่นี่มีบิ๊กซีด้วยทุกคน มีบิ๊กซี มีแบบของไทยเยอะ
Right.
มาถึงแล้วพี่หมีถามว่า what do you think about country พี่หมีบอกว่าเหมือนอินเดีย คือมันวุ่นวายนิดหน่อย รถตุกตุกที่นี่จะคันเล็กนะฮะ แล้วเขามีไม่เรียกแบบคันใหญ่ก็เรียกได้
Can-
วู้ฮาวอ่ะ ไม่จะเดินยังไงกล้วยปิ้งเหมือนที่ไทยเลย It's same in Thailand.
Yes, but I'm not gonna try by myself.
Nothing. อุ้ย <laughs> โผนก่อนแล้ว
My phone is there.
I would like this.
I can put.
นี่ฉันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนอยู่แถวคลองถมเลยปะจะแปลกๆหน่อยปะ
Don't be mad because we
I'm not mad นายจะชอบแบบนี้สมมติเห็นฉันหน้าแบบไม่ยิ้มขึ้นมา Don't be mad เอาเสื้อผ้ามาซักแล้วมันเขียนนี่ทุกคน มันเขียนนี่ให้ดูสิบโลซึ่งไม่ถึงสี่พันบาท ค่าแบบปั่นแห้งอีกพันหนึ่ง มันคิดค่าปั่นแห้งสามพัน แล้วคิดค่าซักจากสี่พันมันคิดเป็นห้าพัน <laughs> Scam เหรอ
Scam error. <laughs> Scam error.
Scam โดนหลอกอีกแล้ว พี่หมีมึงโดนอีกแล้ว everywhere เลยเนาะ
Yes, I told you, but you don't believe.
Bad luck สุดๆ ตอนนี้นะคะจะเดินไป National Museum ทุกคน ไปดูว่ามีอะไร ถ้าเกิดมีดูหน้าเข้าก็จะเข้า ถ้าไม่เข้าก็จะไม่เข้านะคะ ตามสไตล์ Tabbii.K
Oh, it's so hot.
นี่วัดที่เราผ่านเมื่อกี้นะคะนี่เดินเข้ามาตรงเวิร์กนี้น่ารักมาก ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นร้านอาหาร แต่ตรงนี้มันจะไม่ได้ดูแบบ local มาก I want to eat like Khmer food, like really, like <laughs> he don't want to eat.
No, I want to eat.
Okay.
Not chicken feet or something like
โอเคโอเคโอเค ได้เลย
proper.
ได้เลย ได้เลย
Oh, you're not gonna try Khmer.
<laughs> จบที่ไหน Thai food ไปไปกิน Thai food มาจากเมืองไทยมากินอาหารไทย อาหารเขาก็จะมีแบบของทอด มีกุ้งทอด ไก่ทอด หมูกรอบ garlic นะคะ แล้วก็จะมีพวกแบบข้าวผัดนู้นข้าวผัดนี่นะคะ เป็นร้านอาหารไทยทุกคน เดี๋ยวมาลองกันแทบสั่งนี่ไป red curry นะคะ พี่หมีกินกะเพรา นี่กะเพราหมูสับไข่ดาว ส่วนแท็บอะกินเป็น stir fry beef in oyster sauce with mushroom นะคะ ราคาก็จะอยู่ สี่จุดห้า ร้อยกว่าบาท ร้อยสามสิบ ประมาณ อืม ลองชิมนะของแท็บจะเป็นแบบผัดน้ำมันหอยนะ อร่อยนะมันรสชาติฝรั่ง แต่ของพี่หมีอร่อยมาก ของพี่หมีเป็นแบบรสชาติไทย เป็นไทยสไตล์เลยอะ Really good.
Yes, really. But so spicy.
Yeah. ก็ because you you ask for super spicy. นางถามว่าเปลี่ยนไข่ไหม เพราะว่าไข่แทบแตกนิดนึงนะคะและนี่ครับสั่งอันนี้มาด้วย red curry นะคะ ชิม red curry ก่อน มันจะใสๆนิดนึงนะ อร่อยแต่ไม่ค่อยข้น
I made it for you.
อ๋อ
How is it?
ขอบคุณค่ะอร่อยมาก Really good, but you put
Yes, I know.
<laughs> you put fish sauce and you so salty. โอเค เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังจ้ะ ที่นะคะเขาจะคิดเงินเป็นสองสกุลเลยนะ ดอลลาร์หรือเงินของกัมพูชานะคะ เขาจะใส่มาให้สองบรรทัด เราสามารถเลือกจ่ายอะไรก็ได้ แต่ถ้าจ่ายดอลลาร์ไป ก็สมมติเราจ่ายแบงค์ยี่สิบไปอย่างเงี้ยเขาอาจจะทอนมาห้าสิบอะไรเงี้ย หรือว่าแบบถ้าบางทีเขาไม่มีเขาก็จะทอนมาทั้งดอลลาร์ทั้งเงินกัมพูชาเลย งงเหมือนกัน บางทีเขาคิดเงินเรางงนะทุกคนสำหรับร้านนี้นะคะ คีรีไทยนะคะกะเพราอร่อยมาก อย่างอื่นพวกแบบซุปแกงอะไรเงี้ยก็อาจจะรสชาติแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยเพราะว่าอยู่ย่านที่แบบเป็นค่อนข้างแบบ tourist เป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบทางแบบประวัติศาสตร์ วัดอะไรเงี้ยซะเยอะนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะไป National Museum กันเมื่อกี้แวะกินข้าวจ้าเส้นนี้จะเป็นเส้นแบบค่อนข้างสถาปัตยกรรมหน่อยนะฮะ ข้างหน้าก็คือ National Museum เหรอ This is National Museum นะคะ พัดลมตัวนี้คือถูกใจมาก ใหญ่มากหญิง ที่นี่นะคะ ค่าเข้าอยู่ที่ สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะ หรือประมาณ สามร้อยสามสิบ นะคะ แต่ว่าสามารถเดินรอบนอกได้นะคะ ที่นี่ก็คือสวยมากนะหญิง แต่คือฉันเข้าไปฉันก็ไม่ได้อ่าน อันนี้เป็นแบบทัวร์มาเดินเล่นถ่ายรูปแบบสวยๆแล้วกันนะ ใครที่อยากมานะคะ ก็ลองมาดูกันได้นะคะ National Museum จ้า จะตายแล้ว ฉันจะตายแล้วร้อนมาก พี่หมีก็คือ burning ยัง
Yeah, I'm burning. I'm dying.
No, no. We ha- we still have two places left นะ <laughs> ขโมยของกูอีก
Can I? Yes.
ตรงนี้นะคะก็คือ Royal Palace นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ติดกับ National Museum เลย คือเดินได้อะแถวนี้คือเดินแล้วแบบสบายต้นไม้ใหญ่ แต่คนตัวใหญ่ๆอะตายแล้ว die hot
No, now it's fine.
นี่นะคะเป็น Grand Palace นะคะ อืมร้อนมากหญิงคือแบบอากาศแบบสุด ปิดเหรอ It's closed เหรอ
I don't know.
วังดูสวยมากอะหญิง เหมือนทาสีใหม่แล้วอะ ตรงนู้นพี่หมีบอกว่าตรงปลายยอดจะเป็นหน้าแบบสามสี่เศียร นี่นะคะทางเข้า เราก็ซื้อตั๋วตรงนี้เลย เราเข้ามาใน Royal Palace แล้วนะคะ ที่เนี่ยค่าเข้าจะอยู่ที่ สิบจุดสองห้า ดอลลาร์นะคะ
Not hard on.
พี่หมี almost have to wear like this นะเนี่ย
I have to do like.
เกือบจะต้องโดนกันหมดแล้ว อันนี้นะคะก็คือ map ใหญ่มากนะหญิง ฉันจะเดินไหวปะ ยี่สิบหก จุด อันนี้ก็คือศาลาที่แบบไว้พระแก้วมรกตนะคะ I love you
I love you.
ตอนนี้นะคะกำลังหาทางเข้าอีกทางหนึ่งว่าเดินเข้าทางไหนนะคะ ก็งงๆอยู่ ก็สวยนะ ก็มีเอกลักษณ์เลยแหละของเขาสวยมาก หลังนี้นะคะเขาเรียกว่า Pavilion of Napoleon นะคะ เห็นปะกระจกจะมีตัว N นะคะ Napoleon ไม่รู้ว่าประวัติศาสตร์เป็นยังไงอยากรู้ เดี๋ยวจะให้แอดมินเขียนมาละพากให้ <laughs> นโปเลียนก็คือฝรั่งเศสนะคะ กษัตริย์ฝรั่งเศสที่เขาเรียกว่าเป็นจักรพรรดิแหละ อันนี้นะคะก็คือ Map of the Royal Palace นะคะ ค่อนข้างใหญ่มาก จุดแดงๆเนี่ยก็คือเป็นจุดที่ตอนนี้เขาแบบไม่ให้เข้านะคะ เยอะมากไม่ให้เข้า ตรงนี้นะคะคือ พี่หมี what is this คะ
Silver Pagoda.
Silver Pagoda correct ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือ Silver Pagoda นะคะ เป็นจุดสำคัญที่ต้องมาดูเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ส่วนใหญ่ในเนี้ย ข้างในเขาจะไม่ให้ถ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ มาต่อนะคะ ออกมาจาก Silver Pagoda แล้วเขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างในนะทุกคน นี่ก็เข้าไปอีกโซนหนึ่ง โซนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อ นึกว่ามีวง Restroom อ๋อ มี live band ด้วยจริง ๆ ออกมาจากพระราชวังแล้วนะคะขึ้นตุกตุกเดี๋ยวจะกลับโรงแรมแล้วมารีวิวให้ฟังนะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนชุดแล้วน่าจะแดงๆหน่อยเพราะว่าเราแบบเดินตากแดดทั้งวันเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรานะคะจะไปเดินย่านแถวน่ะ night market นะคะแล้วก็จะย่านนั้นจะมีบาร์จะเป็นเหมือน walking street อะเออสาวๆนั่งเยอะ ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่า เพราะอาจจะติดสาวๆนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะเกรงใจนะคะ ถนนจะอยู่ช่วงแบบ เอส ทรี Street นะคะ หรือว่าที่เขาเรียกว่าแพรอังดอง Street นะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปขึ้นตุกๆกันเลยค่ะ ยามค่ำคืนนะฮะ โซนนี้มาแล้วเมื่อกลางวันนะฮะ ตรงนี้นะคะเป็นตลาดกลางคืนนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรซื้อเท่าไหร่ เออไม่ได้ลองกินเลยเลย เส้นนี้นะคะเป็นเส้นแบบลาวลาวสาวเยอะ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะว่าสามารถถ่ายได้หรือเปล่าอาจจะถ่ายไม่ได้นะ ตรงนี้จะเริ่มตั้งแต่แถวๆนี้นะคะ
Right.
เดินเข้ามาแล้วนะคะสาวๆเพียบ ย่านนี้นะคะ หญิงก็คือแถวนี้ไม่มีบาร์ปกติเลยนะคะ ก็จะเป็นบาร์ที่แบบมีผู้หญิงนั่งข้างหน้าแล้วอะถ้าเรา imagine walking street อย่างเงี้ยก็จะมีสาวๆยืนอยู่หน้าร้านใช่ปะแต่ไม่ได้เยอะมากที่นี่นั่ง นั่งกันแบบหน้าร้านเล็ก ๆ เหมือนแบบหน้าร้านแบบห้องแถวหนึ่งห้องแถวหรือห้องแถวสองห้องแถวอะนั่งเป็นสิบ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 คนเลยอะเลยไม่กล้าถ่ายเลยอะไม่เคยเห็นที่ไหนเยอะขนาดนี้มาก่อนพัทยาหรือว่าภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยสาวๆยังนั่งแบบไม่เยอะเท่าที่นี่นะที่นี่เหมือนแบบ โคตรเยอะ ย้ายมาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นอีกที่โซนหนึ่งเลย เรียกว่า เอส ที สามศูนย์แปด ทุกคนเขาเรียกชื่อถนนเป็นอย่างนี้นะ เอส ที ก็คือ Street สามศูนย์แปด นะคะ ตรงนี้จะเป็นบาร์ที่แบบค่อนข้างแบบปกติ ไม่ค่อยมีแบบสาวๆ ข้างหน้านะคะ ก็คือมาเที่ยวง่าย คือที่เมื่อกี้ถ้าไปเที่ยวแนะนำว่าถ้าไปเป็นคู่หรือไปเป็นแบบกลุ่มที่มีผู้หญิงด้วยอาจจะแบบไม่ค่อยสบายใจ เพราะว่าแบบผู้หญิงนั่งข้างหน้าเยอะมากนะ เดินก็เลยรู้สึกแบบไม่ค่อยกล้ามอง ไม่ค่อยกล้าอะไร แต่ตรงนี้จะเป็นแบบบาร์ค่อนข้างปกตินะคะ บาร์ Sex Street นะคะ
Bazaar.
บาร์ซ่า
Yeah.
จะเป็นแบบที่คนมาเที่ยวกันแบบง่ายๆ สบายๆทุกคนดู ของกินอุ้ย ของกินก็เยอะ ไฟร้านนี้สว่างมาก กล้องจับไม่ติดเลย อันนี้จะดูเป็นแบบ สบายกว่าเยอะ บาเซกเลนนะคะ ย่านนี้จะแบบค่อนข้างชิลๆ ฉันกลับมาแล้วจ้ะ ฉันปรับกล้องผิดเป็นบวก ศูนย์จุดเจ็ด สว่างเวอร์ มันก็เป็นย่านชิลๆ แนะนำให้มานั่งกินอย่างนี้ดีกว่า แบบจะมีทั้งคนแบบกัมพูชา จะมีทั้งคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ เอาแล้ว เข้าบาร์มาคือครื้นมาก กำลังจะถึงโรงแรมนะคะ แวะกินเหมือนเมืองไทยเป๊ะ ไส้กรอกทอด เราจะเดินไป ซื้อของตรงนู้นจ้ะ เมื่อกี้ซื้อไส้กรอกไปสี่ไม้ ตกสองดอลลาร์นะคะ ก็ประมาณหกสิบห้าบาท พอๆไทยแหละ แต่แพงกว่านิดนึงนะไทยไม้ละสิบบาท อาหารก่อนนอนนะคะ แวะซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อชินลำยอนสองห่อนะ นี่รวมกันเลย แล้วก็นี่นะคะ แล้วก็ต่อคลิปที่พี่ปิดคลิปเลย กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะสำหรับ Royal Palace นะคะ ก็คือดีสวยนะคะ แต่ร้อนมากร้อนแบบดูดิ เนี่ยคือหน้าแดงไปหมดนะคะ ตัวแดงไปหมดนี่อาบน้ำแบบสามรอบยังแสบผิวอยู่เลยอะหญิงก็ต้องกางร่มกันนะคะอ่ะสำหรับวันแรกในกัมพูชานะคะ จะบอกว่าค่าครองชีพค่อนข้างสูงนะคะ ราคาหลาย ๆ อย่างแพงกว่าเมืองไทย ทุกคนฉันงงมากปะคือต้องเป็นร้าน local จริง ๆ อาจจะถูกนะคะ แต่แบบไม่ว่าจะของในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็คิดว่าแพงอะเออถ้ารวม ๆ แล้วค่อนข้างราคาแพงกว่าไทยนิดนึงด้วยซ้ำแทบตอนแรกคิดว่าจะน่าจะแบบประมาณพอ ๆ กับเวียดนามอะไรเงี้ย แต่จริง ๆ กรุงพนมเปญค่าครองชีพสูงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พาเที่ยวในกรุงพนมเปญนะคะ อี พี หนึ่ง เดี๋ยวจะมี อี พี สอง อี พี สาม อะไรอย่างงี้ค่อยว่าไปนะคะเพราะว่าอยู่แบบประมาณ สามสี่ วันนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แบบนิดนึงนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้ะ เหนื่อยมาก บ๊ายบาย